เนี่ยสามเนี่ยชุดที่สามแล้ว
ปีนี้
ค่ะปีนี้ค่ะ
โอ้ครับครับ
ที่ดงที่สามแล้ว
แล้วแม่มาขายนี่แม่ขายโลเท่าไหร่ครับ
ก็10 บาทนี่แหละ
อ๋อครับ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 ดูนะฮะพี่น้องนะฮะ
ช่วงหน้าแล้งที่ตัดอ้อยแล้วเสร็จใหม่ๆ
โอ้ครับ
ปลูกแล้วก็เอาน้ำไปหยอด
ครับ
เพราะว่าฝนมันยังไม่ตก
ปลูกใส่สวนอะไรนะ
ที่ในอ้อย
โอ้ในไร่อ้อยเลย
ในอ้อยที่ตัดแล้ว
อ้าวมันแสดงมันมีข้อดีหรือแม่
ดีค่ะเพราะมันมีใบอ้อยคลุ
โอ้
มดินนะ
นะครับพี่น้องเป็นการได้เทคนิคการปลูกแบบใหม่ด้วยนะครับดูนะฮะดูลูก
สีอย่างนี้จะอร่อยน้อยสู้อันนี้ไม่ได้นะ
นี่
อันนี้จะดี
เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผล
วันนี้มาดูแตงไทยครับวันนี้ เนี่ยดูที่แตงไทย นี่คนขายอยู่นี่ครับ
ถูกใจแล้ว
<laughs> คนขายคุณแม่รุ่นน้องครับ
นี่
อันนี้แม่ปลูกแตงไทยนี่ปลูกเลยหรือว่าปล่อยมันเป็นตามธรรมชาติมัน
ปลูกค่ะ
อ๋อครับครับครับ
ช่วงหน้าแล้งที่ตัดอ้อยแล้วเสร็จใหม่ๆ
โอ้ครับ
ปลูกแล้วก็เอาน้ำไปหยอด
ครับ
เพราะว่าฝนมันยังไม่ตก
ปลูกใส่สวนอะไรนะ
ที่ในอ้อย
โอ้ในไร่อ้อยเลย
ในอ้อยที่ตัดแล้ว
อ้าวมันแสดงมันมีข้อดีหรือแม่
ดีค่ะเพราะมันมีใบอ้อยค
โอ้
ลุมดินนะ
นะครับพี่น้องเป็นการได้เทคนิคการปลูกแบบใหม่ด้วยนะครับดูนะฮะดูลูก
สีอย่างนี้จะอร่อยน้อยสู้อันนี้ไม่ได้นะ
นี่
อันนี้จะดีสีอร่อย
แต่มันก็ฟูนะ
ดูสี
แต่ดีแตงที่เอาไปเนี่ยใช้ได้ดีหมด
นะฮะมีเยอะแยะเลยนะครับ
นี่ไงดูเห็นไหม
ที่วางขายนี่ก็มีผลิตภัณฑ์ มีสินค้าทางเกษตรหลายอย่างเลยนี่มีหน่อไม้ด้วยครับพี่น้องครับมีหน่อไม้ มีมะละกอนะครับเนี่ย ไม้มะละกอด้วยมีแตงไทยด้วยนะครับดูหน่อไม้นะหน่อไม้ ฟักทองหลายอย่างครับมีหลายอย่างกล้วยด้วยนะฮะ พื้นที่อยู่ตรงทางโค้งพอดีนะครับทางโค้งที่จะไป นะครับทางโค้ง ทางด้านนู้นก็ไปค่ายนะฮะทางด้านนู้น ดูฝั่งตรงข้ามเขาก็มีการทำ ปลูกผักสวนครัวนะฮะหลายอย่าง มีผสมผสานมะละกอบ้างปอเทืองก็มีนะฮะ มีเนี่ยมีชะอมนะฮะมีชะอมผักขา มะยมอะไรเยอะแยะนะฮะหลายอย่างครับมีไม้ดอกด้วยนะครับพี่น้อง มีแคนะปลูกไว้รวมๆกันหลายอย่าง ดูนะฮะ เนี่ยดูตอนนี้ก็ มีลูกค้าผ่านมานะพี่น้องมีลูกค้าผ่านมาซื้อด้วยนะตอนนี้ นะครับ เนี่ยนะมีลูกค้า
แม่โลสี่เท่าไหร่
คุณแม่มีลูกค้าเข้ามาแล้วนะฮะวันนี้โอ้โหนี่ลูกค้าเข้ามาแล้วคุณแม่เขายิ้มเลยวันนี้
เลยขายเมื่อเช้าแล้วไม่มีคนเพราะฝนมันตกค่ะ
<laughs> ครับโอ้ครับ
ฝนตก
ผมว่ามันจะต้องตกทั้งวันแหละวันนี้ดูท่าทาง นะแม่นะ
ค่ะ มันจะใส่โฟมนี่แหละ
เนี่ยมีการปลูกนะฮะกระบองเพชรด้วยนะฮะในบริเวณนี้นะครับมีกระบองเพชรมี ผักออร์แกนิกนะฮะมีผักเนี่ยมีผักออร์แกนิกด้วยนะครับ ปลูกผักออร์แกนิก ครับ
เนี่ยสามเนี่ยชุดที่สามแล้ว
ปีนี้
ค่ะปีนี้ค่ะ
โอ้ครับครับ
นี่ดงที่สามแล้ว
แล้วแม่มาขายนี่แม่ขายโลเท่าไหร่ครับ
ก็10 บาทนี่แหละ
อ๋อครับครับ ดูนะฮะพี่น้องฮะ แม่เขาปลูกไว้ ปีนึงเก็บได้3 รอบ <laughs> แตงไทย
ไม่ปลูกสามดง
อ๋อ3 ดง
สามดงเนี่ยปลูกแบบไล่ๆกันเนี้ย
อ๋อ ครับแล้วก็เก็บได้เรื่อยๆอ๋อ
ค่ะ ค่ะ พอดงนี้ยุบก็ดงนู้นก็เก็บได้
แล้วได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรมันไหมครับเนี่ย
ก็ไม่ได้ใส่ค่ะ
อืม
จะใส่ช่วงที่ว่าฝนลงนี่ก็จะใส่อ้อย
เขาก็จะมีนะใส่อ้อยมันก็เลยได้ผลพลอยได้ไปด้วยนะครับ
ใส่ปุ๋ยอ้อย ค่ะ
ส่วนใหญ่สารเคมีก็ไม่ต้องอยู่แล้ว
ค่ะ ปลอดสารจริงๆ
ดู ครับครับ
ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรเลย
อืม
เพราะว่าอยู่ในดงอ้อยฉีดยาไม่ได้อ้อยมันตาย
ใบเบยเขาก็เป็นปุ๋ยอยู่แล้วใช่ไหมแม่
ค่ะใบอ้อยเป็นปุ๋ย
อืม ครับ นี่ยังเหลือเยอะเลยเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนสั่งมาเรื่อยๆครับ ลูกก็มีไซส์คละกันเนาะแม่เนาะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่คละกันไป
ชัดเลยแม่
อันนี้ดงใหม่
เดี๋ยวเข้ามาอีก
เนี่ยดงใหม่ดงที่สาม้
โอ ครับครับ
แม่ช่างเลย
เนี่ยดงนี้แม่เขาคัดไว้ให้ผมโดยเฉพาะครับพี่น้องนะฮะดูไซส์นะดูลูกสวยๆนั้นเลย เป็นไงคุณนายวันนี้ทำไมได้ มาสวนนี้วันนี้ ชอบเนื้อแตงไทยใช่ไหมคุณนาย
ไม่อะเด็กขับรถขับมาก็มาไปงั้นแหละ
ดูไซส์ใหญ่ๆ13 กิโลกว่าๆอ๋อครับ
พอไหม 28โลแล้ว
28 โลอันนี้เดี๋ยวนี้แผ่ นี่เอาให้ได้30
ได้
แต่เดี๋ยวแถมไปอีก
เนี่ย
ทันไหมอ่ะ
แต่ถ้าเอาแข็งๆมามันค่อยๆสุกเรื่อยๆ
ดูไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้
ใช่ก็ลงใหม่นี่ไปดู2 วันแล้ว
นี่มันเป็นพันธุ์อะไรแม่หรือว่าพันธุ์
เกี่ยว มันไว้เม็ดก็ไว้ทุกอย่างเลยที่
โอ้
สวยๆก็จะไว้เม็ดหมด
เก็บเมล็ดพันธุ์ก็คือของเราเราพันธุ์เดิมๆของเรานี่แหละอ๋อ ใช้ปีต่อปี
เอา
นะครับพี่น้อง <laughs> วันนี้มานะดูมาซื้อแตงไทยไปใช้ในการ เอาไปทำขนมหวานนะครับของร้านขนมหวานดำเนินฯนะครับ แตงไทยก็จะไซส์ก็จะประมาณนี้นะครับดูนะขนาดนี้กินได้เลยแตกแล้ว เนื้อดีหอมนะฮะขนาดถ่ายทำนี่กลิ่นหอมออกมาเลยนะฮะดูความเป็นธรรมชาติของเขา
วันก็เกินแล้วของเยอะค่ะเยอะค่ะ
ความเป็นธรรมชาติ
30 300 30ค่ะ
ถ้าใครสนใจอยากได้แม่มีเบอร์โทรมีอะไรไหม บอกเบอร์โทร
062
<laughs>
415 3389
ครับครับครับแต่ก็คือจะมีของมี แตงไทยมีหน่อไม้อะไรพวกเนี้ยทุกปีทุกปีนะแม่นะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับ